สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ พี่น้องมันเป็นอย่างบูวังหันเหรอ เอาไหมเอาไหม สิไปเก็บเห็ดได้มือน่ะ ไปเก็บเห็ดได้มือไปอยู่บ่
เออเนาะ
ขอบ่ได้ส่วนเจ้า
วางซาน
คุณแล้ว
<laughs>
เออ อัน ผู้ใดไปเฝ้า
บ่แม่นแพ้บ่บ่แม่น
โอ้ยเพื่อนไปเปลี่ยน
บ่
เขามาเนี่ยว่าง่ายบ่ โอ้ เออ
ซ่อมทางเมื่อ
เออ วายุคนงานไปใส่คือบ่ไปเฮ็ดแจว มันไปหาเมียเพิ่นน่ะตอนนี้ เออ เอาอัน ย่ายิงว่ามีพินว่าเขาโทรมาว่าได้เฮ็ดปวกหลาย บ่มันเราหุงพุ่นเด้ มันเราหุงจักไรนี่แม่มันเราหุงนี่ หมอเขาไปเก็บเฮ็ดไข่แหม เออ
โอ้ยผมเราห่วงบันมัน ป้าจิ๋วนะ
เออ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 
เอาเขาจะไปหันบ่มือ
เออ
เฮ็ดหลายเด้
มีเขาได้เฮ็ดบอกกันละเต็มตาน่ะนะ
หลาย ก็เสาตัว
ก็สิไปแล้วสาวต้องเขาพากันเฮ็ดแจวอยู่เหี่ยวพากันเร่งเฮ็ดแจวอยู่เหี่ยวนี่
พาไว้บอกไปไว้
อย่าอย่าอย่า เขาเจ้าได้บักหลายหนึง จังว่าสิฟ้ามาอ่านแพ็กแจวนี่ เมียเพิ่นมาอยู่ที่เพิ่นมาไปเนาะ เพิ่นว่าเสื้อห่ออย่างดีเด้
โอ้ไปเปลี่ยนกันมาดิ
เออเดี๋ยวสิทักไปบอก
ได้ทางบอกเรา
สวัสดีคุณโนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนจ้าสวัสดีย่ามเย็นขยันขันแข็งจังเร่หนังโอดหนังเย้า
ไป
พี่น้องอันเมื่อกี้เลยว่าสิคอยว่าสิพามาเบิ่งอันพิตตี้เพิ่นล้างรถแหม
ล่างเนี่ย
เอาไหมเอาไหมดูโชว์ไหม สัญญาณไม่ดีหรือเปล่าบ่จากพี่น้องมันเป็นน้ำบอวอมันเป็นน้ำเพจนี่ล่ะ ไล่อยู่ดีๆมันก็ตัดไปเลยแหมมันเป็นน้ำเพจนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ย อี คิดพิตตี้อย่างที่จะขี้เดียดเนี่ยพี่น้องเบิ่งพิตตี้นะนะ ขี้เดียดคิดพิตตี้เด้อนะ อันนี้บ่แม่นพิตตี้ดอกนี่
สิตีดังนี่ดิ
เพิ่นดูอย่างแล้วพี่น้องเพิ่นล้างรถฮ่าฮ่าพี่น้อง เอฟ ซี ขำพิตตี้อย่างที่เป็นตาขี้เดียดแท้ พี่น้องแบบว่าบ่มีเวลาล้างมันจักเทื่อก็เลยอั่น ฝ้าวเฮ็ดแจวฝ้าวแพ็กแจว
คุณบอกคุณบอกมาเสียใจบอกคุณบอกว่าเสียแล้ว
พิตตี้พุ่งออก อ่ะพี่ตี้สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตพี่ยาวพี่ตี้พุ่งออกว่าสัน เอฟ ซี ว่าแม่นี่ลีแหละพี่น้องได้แล้วจ้าแจ่วบองแซ่บคักแม่นบ่พี่น้อง อัน
เรือด้วยเนาะ
ช่วงนี้นั่นบ่บ่คอยอันบ่คอยได้มีเวลาถ่ายคลิปแบบเป็นจีจ้าลักษณะดอกพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนี่ยเดี๋ยวมาไลฟ์สดซ้ำเหนียวล่ะเดี๋ยวเอาไปลง YouTube เพราะว่าออเดอร์
เสียน้ำไหมวะ
แจ่ว เพราะเสียน้ำให้แน่เด้อ
เสียน้ำให้ไหวได้วะ
เพราะว่าออเดอร์แจ่วตอนนี้นะมันรั่วแห้งนะคะมื้อนี้ก็แพ็คแจ่วแล้วฮอดห้าโมงเช้าแล้วก็ไปซื้อเนื้อหมูอยู่มุกดาหารซื้อเนื้อหมูแล้วนี่ก็กลับมานี่กำลังจะมาเฮ็ดกล่องก็เลยพอดีบ่ทันมีคลิปลงก็เลยมาถ่ายคลิปโอ้มาถ่ายไลฟ์สดนี่แหละพี่น้อง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยครับผม
เอาที่สบายใจโลดน้องโอ๊ตว่าสั่นเขาเจ้าว่าเอาไปไหมดูไปไหมดู เอาไว้ดูพี่ตีนะ เอากระแตเด้เด้เด้ นะนะพี่ตีนะ เอียคนไหน
โอ้ยไอ้หนังเท่า
พี่ตีอย่างก็ตะขี้เดียแต่
โอ้ย
มารีวิวแจ่วอร่อยอร่อยมากเลยค่ะทั้งสองอย่างขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆบ้านขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะที่เขามาอุดหนุนแจ่วนี้ด้วยแล้วก็เนื้อแดดเดียวของนี้ด้วยนะพี่น้องเนาะทำ คนทำกับมีกำลังใจได้พี่น้องเห็นคนกินกินแซ่บคนเฮ็ดกับมีกำลังใจแบบว่าเออของเฮาแซ่บอีหลีคนส่งถึงมือคนเฮ็ดแล้วโอ้คนทำแล้วคนทำบอกว่าแซ่บคนเฮ็ดกับมีกำลังใจนะคะ
นะครับ
ขอบคุณคนดูหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้โอ๊ตเย้าในเด้อพี่น้องเด้อเพจคอยโดนแกงถือแกงอีหลีถือแกงอีหลีลงคลิปหยังไปไม่มีไผเห็นจักเทื่อ
เมื่อไหร่ ต้นข้าวนี่ด้วย ต้นข้าวนี่ด้วยท่อนนี่บ่ยังอ่ะ
เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องว่ามีหอดเวลาสิหดต้นพร้าวนี่ลุยเพิ่นซื้อต้นพร้าวมาไว้เพิ่นจะไปปลูกบ้านสวนนะคะ กะนี่ล่ะพี่น้องบ่มีหอดเวลาสิหดต้นดอกหมอกดอกไม้แต่เมื่อคืนก็รับออเดอร์รีดรีดรีดออเดอร์แพ็คแจ่วฮอดห้าทุ่มหกทุ่มยามมื้อเช้าก็ตื่นมาแต่หกโมงเช้าเพื่อที่จะมาฝากมาแพ็คแจ่วพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า บักม่วงหลังบ้านมีคนลักไปอยู่บ่ไปเบิ่งไว้เด้ที่หายหน่วย
อืมจะนับไว้อยู่บ่คะ
พาไปชมไว้แล้วไว้
ป๊าดบักม่วงปุ่ม
ฮะ
เบิ่งอย่าหยังมาเดี๋ยวข้อยจะเปียก
อ๋ออีดีป่ะ
พาพี่น้องไปเบิ่งโอ๊ยอ้วน พี่น้องเบิ่งบักม่วงปุ่ม
น้ำถือเมียเราเมียน้ำ
เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปเอาก็ตามเบิ่ง ที่หลังจ้าเอางานก่อนจ้าค่ะค่ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเป็นจีจ้าลักษณะเลยนะคะป๊าดพี่น้องบักม่วง ปุ้ยเขาเจ้าเอิ้นว่าบักม่วงปุ่มกับบักม่วงปุ่มอีหลีเนาะนี่เนาะเบิ่งที่ล่ะพุ่นน่ะ ป๊าดเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่มึงแน่ เข้ามาบักม่วงปุ่มก็สมชื่อว่าบักม่วงปุ่มอีหลีเนาะมึงแน่ ผู้ใดบ่มีบักม่วงกินเด้อพี่น้อง มาเยี่ยมมาเยี่ยมเฮาได้อยู่บ้านสวนแล้วก็บ้านโอ๊ดเยานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ดเยา จะเอาบักม่วงฝากพี่น้องกับแจ่วเหนียวแจ่วบอง
เดี๋ยวพาไปเราไปเบิ่งบริเวณรอบบ้านอยากว่าโลกขนาดไหนนะครับ
ไปเก็บบักม่วงซะก่อนนั่นเขาเห็นบักม่วงสุกอยู่หั่น
นะ นี่จ้ะ
ปิดน้ำไว้ก่อน เออเออเออยุงกัดยุงกัด คือหกแถหกอีหลีพี่น้อง อ๋อ อันนี้เป็นอัน
โอ้มักข้ามนี่แหละ
ต้นบักพร้าวต้นบักพร้าวนี่ลุยเอามาช่ำไว้ถ้าปลูกก็เลยหกๆแหน่จักหน่อย
ผมมักข้ามนี่แหละพี่น้องโคกเห็น มันก็อี
ส่งมาแหน่มะม่วงซื้อจ้ะ บ้านหนูเอิ้นบักม่วงป้อมแม่นบ่พี่น้อง บ้านยาวเอิ้นบักม่วงอิหยังบักม่วงหัวใจ
มองหัวใจ
เฮ็ดคลิปให้อ้ายโอ๊ตกับบ่าวนอนนากินทุเรียนแหน่จ้ะ <laughs> ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวว่างๆก่อนนะคะบ่มีฮอดเวลาสิถ่ายคลิปเลยมาไลฟ์สดเอา
นี่น้อยนี่ซุกซุก
อุ้ยบักม่วงสุก
ซุกข้าตัวนี้
ใส่
นี่เด้นี่
อุ้ยบักม่วงสุกอุ้ยพี่น้องบักม่วงสุกมะม่วงแรดนะคะกินสุกแซ่บอีหลีพี่น้อง
ข้าตัว เอา ผมมองแหลกไหนไม่ทุกคนเหรอแหลกอ่ะ
โอ้ยบักเขาเอิ้นบักม่วงแรดแหม
เอาสิ
อุ้ยพี่น้องบักม่วง
เป็นได้เลย
อุ้ยก็สิหวานดีเนาะ
นี่นี่นี่
บักม่วงแรดกินสุกแซ่บอีหลีนะคะป้าสุกคาต้นอุ้ย
นี่
สองลูกอุ้ยแก้มคือแดงแบบโอ้ยแก้มแก้มแดงแบบงามคือข่อยเลยแม่นบ่ อันนั้นน้อยเน่าถิ่มเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยบอมาเก็บเอาซุ่มเดี๋ยวไปไว้ถาบม นั่นนั่นนั่นน้อยนั่นจะสุกแล้ว
นี่เลย เฮ้ย
นี่ไงนี่นี่นี่
นี่
นี่อ่ะ
เอาไปไหนก็สูง
บิด บอเขาบิดออกมาไงเขาจะเอาไปโบมไง
น้องเราไม่สูง
มันนี้พามาชมอาณาจักรบ้านรอบๆบ้านโอดเย้าว่าหกซ้ำใด <laughs> ผมมีหอดเวลาเสียนทำความสะอาดพี่น้อง ถือ อุ้ยแบบเป็นนักแสบ
ไป ไปพาไปนอนเบื้องหลังบ้าน
เบิดแล้วบ่ อุ้ยพุ่นอุ้ยทั้งสูงพุ่น
ไป
พุ่นทั้งสูงพุ่นมันมันก่อนซ้อนแล้ว อุ้ยพุ่นสุกเลยเฮ้ยพุ่นสูงสูงพุ่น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 เห็นบ่พุ่น
เออ
ตาแสบคักจ้าแม่นพี่น้องแม่นอีหลี
สวัสดีคุณดูเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์หน่อยนะครับพี่น้อง
ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอ๊ตเย้าในเด้อพี่น้องเด้อเปิดการมองเห็นให้เราหน่อยนะคะ
พาเบิ้งรอบๆบ้าน เป็นรอบบ้าน
วันนี้เดี๋ยวสิพาไปชมมันบริเวณรอบๆบ้านบริเวณหลังบ้านบ่ทันให้เบิ่งจักเทื่อเด้อนี่สิพามาเบิ่ง
ว่าได้ว่าได้ถางอย่างนี้พาเบิ้งความหกนะพี่น้อง
เออโฮกอีหลีพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ
พาไปดูเลย
<laughs> เพราะว่าบ่เคยได้มาทางหลังบ้านเลยนะคะ อุ้ยมาอีหยังนี่บักงิ้ว แก้มแดงขึ้นหนองเหย้าว่าซั่นอ้า ก็ต้องว่าแก้มแดงขึ้นหนองเหย้าว่าซั่น สิพาไปเบิ่งบักม่วงหลังบ้าน อันนี้คือบริเวณหลังบ้านนะคะ
ไอ้ฟาร์มไก่ในด้วยเก่าเนี่ย
อ่ะ
ครับครับเราเราเป็ดเราฟาร์มเป็ดเรา
มองนี่เป็นอันฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เก่าห้องนี้ลุยเนาะค่ะเพิ่นขนออกไปไว้
พาพากันมาขนกับบาวหน้ากับบันกับไหนต้อม
อ่ะ อันนี้เป็นขอกไก่เก่า
นี่อันนี้แต่ว่าขนบ่ได้
หายไปหลายวันเลยพี่โอ๊ตพี่ยาวแมนบอพี่น้องคือช่วงนี้ออเดอร์เยอะมากนะคะก็ขอบคุณทุกๆบ้านขอบคุณทุกๆท่านที่เขามาอุดหนุนเจลเหนียวเจลบองเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อใช่เหรอบอกม่วง
หัวเยา เรียบร้อย
มะม่วงไม่มีนะ
เรียบร้อย
บอกม่วงไปใส่บุพี่น้อง
เอา
เจ้ามาลักเอาเบิดแล้ว
เป็นสั่น
นี่ไง
ว้านี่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  เฮ้ยยังน้อยดีนะ
มันล่ะเป็นฮอดอยู่ขี้ดินพี่น้อง
เฮ้ย
เอออันมื้อนั้นยายเตี้ยแล้วถามว่าแม่นเราเด็ดเอาบ่
บนเราไปด้วยเดี๋ยวนี้
บ่
ข้างบนไม่มีสักหน่วยเลยอ่ะมันไปไหนอ่ะ
เอานี่เด็กคือ เอาคือสิสักหน่อยฮะแก
อ๋อไม่เศร้าก็มี <laughs> ไม่เศร้าก็มีอ่ะผู้ใดมาเอาอ่ะ
มีฮอดเมเสียพี่น้องเขาเจ้ามาเอาเบิดซ้ำ
โอ้ย
มันมีหลายหน่วยอยู่เด้มื้อนั้นเฮามาเบิ่งน่ะ
เอาเบิกบานอีกพี่เจ้าเจ้าพี่
ไปไปบ่ไปบ่ไปมันหกมามา
เอา
มา
ผมม่วงให้เบิร์ดที่ไม่กินที่คนเดียวไปจะกิน
เออไปเอาต้นหน้าบ้านเฮาก็ได้เออแบ่งเขาเจ้ากินนำไป
มันก็เสื่อมในแบ่งตัวจะเอาไปแล้วเนาะ
เขาเจ้าเอาไปแล้วแหม เออเขาเจ้าบ่มีกินล่ะเขาเจ้าจังมาเอาของเฮา
เออบ่ได้ไปเลย
เฮาบ่ค่อยอยู่บ้านเขาเจ้าก็เลยมาเอาเนาะค่ะก็ไม่เป็นไรแบ่งๆกันกินนะคะ
อันนี้โก๊ก
ชอบดูพี่โอ๊ตพี่ยาวค่ะ
โก๊กไม่เท่าครับโก๊กไม่เท่า
ไหลไหลค่ะอันนี้เขาจะเอิ้นไหลด้วยนี่
ฮะ ไรกับสร้างมาของเอ็นโกก
โอ้ยมันมีกกกับไหลเฮ้ย
เอาบอกอันนี้มันโกกบอก
อันนี้เขาเอิ้นไหลได้นี่
อ๋อโอเค
กกมันจะล่ำหน่อยกว่านี้
โก๊กรับหน่อยก็ถึงนะไอ้ย่ามันมา
โอ
คน้เดียวโอ้ยเนาะคนเป็นบอกเสือกเนาะมูผิด
นายคนเนี่ยเนาะ
ยังสี่อะไรพี่น้องครับเมียข่อย ท่านมูท่านมูผิดคนถือไปสิเด้
ไปไป มาพี่มาพี่
แต่บางขั้นแต่ของผิดมูถือแล้วบอกไปเท่าอื่น
ไปย่างออกไปไปเขากล่องนั่นนะ
ฮะ
เอียตีนกาคือลายเถอะ
โอ้ยเบ๊ปากใส่เดี๋ยวพี่น้อง ปากที่เมียข่อย
ไปไปไป สวัสดีคนดูทั้งสองร้อยสามคนนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ให้ได้ได้นี่
เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ผู้ใดได้ผ่านมาผมจะเอาไปให้ผู้ใด
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆอยากได้หมากงิ้วมาเอาด้วยพี่น้องมันนะเต็มต้นอยู่คุณ
เสียเอาลงไปให้เลยเนี่ยช่วงสิปั๊มเลยเนี่ย
มันแก่เบิดแล้วแล้วก็จะปั้มถิ่มเด้อค่ะ
เอาข้าจะเอาไปให้ไอ้นุ่นเด้ไปยัดหมอนเลยดิ
เออมันเบิดสมัยแล้วซื้อเอาโลดเขาเจ้าว่าบ่ต้องเฮ็ดยาก เฮ้ยบีอันเอาเขาแน่นี่
อันนี้ของไม่เว้ย ของไม่เว้ย
อันนี้เป็นห้องเก่าห้องนอนเก่านี่ดุย
ว่าเขา
มันหลุดแล้วเดี๋ยวสิ รีโนเวทบ้านใหม่อยู่ดอกสิติดอัน สิติดอันนั่นแหมติดเหล็กติดอัน หน้าต่างเหล็กเบิดเลย เวลาเฮาบ่อยู่มันจังแบบว่าเฮาจังบ่ต้องย้านขี้ขโมยมางัดจังซี้นะ นี่คือบริเวณรอบๆบ้านนะคะ
ไปเบิ่งหลอดไป ไปเบิ่งพ่อพี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ติดจะติดกับไอ้
โอ๊ย
จะติดกับไอ้นะไอ้ยังก่อนบ้านผู้บ้านนะบ้านแพ้ว
เอาบกม่วงสุกน่ะนะมันมีอยู่เด้ทั้งต้นมันน่ะ
ใช่
ไปไปขึ้น
โอ้โหกินไม่ฮักเนาะกูไม่ฮักเนาะ
เอาก็ต้อยพุ่นเห็นบ่เห็นเด้อเห็นบ่พุ่นสุก
อันท้ายเลยอ่ะ
นี่มายืนอยู่ซื่อเขานี่แม่เดี๋ยวขึ้นไปเห็นอยู่นั่น นั่นน่ะ โอ้ยพุ่นเรื่องๆพุ่น โอ้ยเจ้าหุ่นดีกระดอเฮ้ย
เอาไว้แล้วเลยโอ้
พี่น้องพามาชมบริเวณรอบๆบ้านโอ๊ตยาวนะคะ
ย เอาไปในบ้านในบ้านมึงในบ้านมึงเลย
โอ้ในบ้านบ่ไปดอกมันหก กสิเมแต่กะลังเจลนั่นแหละ
ไปเป็นตัวไว้นะ
เอาไว้เปิดหน้าไว้ตี
เออให้เขาไปปิด
นี่แหละค่ะในบ้านกับหกหกเนี่ยจักหน่อย
เป็นเรื่อง
ออเดอร์รัวมากนะคะอันนี้คือพร้อมส่งแล้วนะคะเฮาสิแพ็คตอนนี้ล่ะค่ะเฮากำลังจะแพ็ค
อันนี้คืออีกห้องนึงไงคือหลังบ้าน
ออเดอร์รัวมากจ้า แล้วก็เพิ่นกำลังตำอยู่อยู่หน้าเนาะค่ะ อันนี้คือออเดอร์ที่ตกค้าง ที่เขาส่งของบ่เบิดมื้อเช้านี้นะคะ เพราะว่าแบบกิโลน่ะมันเบิดค่ะ ก็เลยยังบ่ได้ส่งนะคะ จะแพ็ควันนี้ก็ส่งพรุ่งนี้เช้านะคะ ผู้ใดสนใจแจ่วแล้วก็หมูแดดเดียวสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อถุงละหนึ่งร้อยบาทจ้า นี่นะคะ แบบกระปุกกระปุกละห้าสิบบาทจ้า อ้วนไปใส่แล้ว
ฮะ
เจ้าไปใส่แล้วคือมาบอกกับ เอฟ ซี นะ
พาบังพาบังตู่ไหมนะตู่
โอ้ย
สวัสดีมาเสียตู่แล้วครับ
ซื้อตู้ใหม่เพิ่นมาอ่างตู้ใหม่โอ้ยเนาะ
อืมชิวกินเก๊ก
โอ้ย
ชิว
สวัสดีคนทั้งคนดูทั้งสองร้อยสี่คน
สวัสดีคุณสวัสดีคุณโทษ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 
ลิ้นร่อนกันพี่น้อง
สวัสดีคุณโทษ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 
แต่ว่ามันดีอยู่นะเนี่ยมันแขวนได้สองสั่นไงคะนี่ ก็เลยเอา
อ่าดีนะ
บ้านหลังใหญ่จ้าหลังใหญ่อยู่สองคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยลูกเต้าก็ไปอยู่น้ำยายเบิดไปอยู่บ้านสวนเบิดบ่มาอยู่น้ำแม่จักคน นี่คือตู้ใหม่ของเรานะคะข่อยซื้อมาหนึ่งหมื่นบาทพี่น้องแพงบ่ ข่อยว่าบ่แพงปานใดดอกเพราะว่า
สำหรับพี่น้องพี่น้องว่าถามพี่น้องว่าสำหรับพี่น้องแพงบ่
สำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าแพงบ่ค่ะนี่ ตู้หลังนี้หนึ่งหมื่นบาทนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเย้าว่ามันคุ้มอยู่เพราะว่ามันมันเล่าแขวนหลายนะคะไล่สดขายกระเป๋าจังบาทกันหน้านี่
ฮะ
บ้านบ้านสวยน่าอยู่ขอบคุณค่ะ พี่น้องเบิ่งกระเป๋าค่ะ
ใบนี้ห้าสิบบาทเอาคนหนึ่งใบนี้ห้าสิบบาทเอาคนหนึ่งครับไม่ได้เอาคนหนึ่ง
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นบ้าหรือเปล่า พี่น้องเบิ่ง ของสะสมของเยาเองนะคะกระเป๋าพี่น้องเอ้ย สนใจหมูแดดเดียวกับแจ่วเหนียวจ้า หมูแดดเดียวป่ะพี่น้อง แอดไลน์เลยนะคะ เอส ศูนย์ หก หก แอล เจ เอส เค ยู เลยนะคะ นี่นะคะคือออเดอร์หมูแดดเดียวของเราพี่น้อง ผู้ใดสนใจแอดไลน์เลยพี่น้องแพงนะคะ แต่ก็ดีค่ะ <laughs> แมนบอกพี่น้อง เรามีแบบครึ่งกิโลแบบกิโล ถ้าผู้ใดสั่งกิโลหนึ่งเขาก็จะให้เครื่องโลสองถุงไปสั่งเครื่องโลก็จะได้นี่นะคะ อันนี้คือขนาดครึ่งกิโลค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แบบกระปุกกระปุกนี้ห้าสิบบาทจ้า แล้วก็เนื้อแดดเดียว ออเดอร์พร้อมส่งรัวมากนะจ๊ะ พี่น้องเบิ้ง ออเดอร์พร้อมส่งแจ่วแสบๆจ้าสั่งมาอย่างละกระปุกกินมื้อเดียวหมดเลย ขอบคุณค่ะ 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 อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆบ้านของเยาเองนะคะ ก็จะหกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแหน่ไม่แต่กำลังแจวดอกพี่น้องเต็มอยู่ เต็มเฮียนอยู่เบิ่งแหน่อันนี้คือเฮากำลังจะแพ็คแจวนะคะ มันก็หกแหน่จักหน่อย นี่นะคะ คือบริเวณรอบๆบ้านของเยาเองจ้า นี่แหละพี่น้อง
เฮ้ยเนี่ยอ่างพี่น้องเอ้ย
สีแดงสวย สีแดงสวยภาษา เอฟ ซี ว่า
ฮะ
กระเป๋าสีแดงอ่ะสวย สีชมพูเข้มอ่ะ
พี่น้อง
เอียงหวานเอียงหวาน
เจ้าอะไรเนี่ย
เจียวเหนียวจ้า โอ้ กระเป๋าสวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มันเป็นของสะสมของเย้าเองนะคะ เย้ามักซื้อกระเป๋าแต่ว่าเย้าบ่ค่อยพายดอก <laughs> เดี๋ยวซื้อก็เอาพี่น้องมันงามแหมนี่แหละมันคือความสุขก็ความสุขของความสุขเล็กๆแต่น้อยของผู้หญิงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อิหยัง
พอวันเดินวันนี่แหละมันคือความเซ็กซี่
เป็นบ้าความสุข เอาไปใส่บัดนี้คือมามาคุยกับเอฟซี
ม่วงเหมือน ม่วงเหมือนเอาม่วง
เอาบงมองป่าบงมองสูงมาไปเอาบงมองสูงมาป่ากินเอาไว้เดี๋ยวขอยจะคุยกับเอฟซีค่ะ ที่เฮาเอามาเมื่อกี้ไหมเดี๋ยวมีกับจานมา
นั่นคือกัน
นะคะนะคะ พี่น้อง เอามากล้องหน้าวันนี้มาคุยกัน <laughs> สวัสดีค่ะ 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 ใครอยากกินมะม่วง ใครอยากกินมะม่วงสุกสุกคาต้นพี่น้องจะหวานดีบ่เดี๋ยวจะฝานกินยั่วๆโชว์นะคะ ผู้ใดอยากกินมะม่วงมาเที่ยวบ้านบ้านสวนนี้ด้วยแล้วกับบ้านโอ๊ดเย้าเด้อพี่น้อง ใครอยากกินมะม่วงเชิญได้เลยนะคะมะม่วงเยอะมากเจียวแซ่บแซ่บจ้า
โอ้ยก็เจ้า ก็เจ้าจะว่าห่วยไปหยังกินมะม่วงไก่เลยเงี้ยก็มีเลยว่า
เอากับประธานเขาเจ้าอยากมาเล่นบ้านเฮาไง อยากมาเที่ยวบ้านสวนแล้วก็มาเที่ยวบ้านโอ๊ดเย้าไง เดี๋ยวโควิดซาแล้วพี่น้องโควิดซาก็มาเที่ยวบ้านสวนได้นะคะ ช่วงนี้กับโควิดก็จะไปไสมาไสยากเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กาพุละโควิดซาซาแล้วพี่น้องเฮาจังมาเจอกันนะคะ อู้บักม่วงแบบ แบบหอมพี่น้อง
เฮ้ยผมเคยกินมะม่วงแรกเลยทุกไง
แบบสุกแบบหอมโอ้ยมันจะหวานแล้วก็เนื้อมันจะแน่นแห้ง
บ่เคยกินมะม่วงแรก
ม่านสวยค่ะแม่นบ่พี่น้อง สวยไหมคะ ผ้าม่าน ผ้าม่าน ผ้าม่านสวยบ่พี่น้องสวยไหมคะเยาเลือกเองนะเนี่ย ผืนละ ผืนละแปดร้อยพี่น้อง สองผืนกัน สองผืนนี่ก็เป็นพันหก เฮือนน่ะก็เฮือนก็งามหลังใหญ่อยู่แต่ว่าคนบ่ค่อยอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าตื่นเช้ามาแพ็คของแล้วก็ไปก็ไปอยู่บ้านสวนนี่ลุยพุ่นล่ะค่ะเพราะว่าหมู่อยู่พุ่นเบิดเด็กๆก็อยู่นู่นนะคะ เอามันเน่าได้หมองนี่ปาดออกเนี่ย ช่วงนี้ก็ออเดอร์ก็จะรั่วแหน่จักหน่อยพี่น้องก็แบบว่าเฮาก็บ่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปให้เบิ่งปานใดดอกก็ไลฟ์สดเอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อ มันก็เป็นตาแซ่บแท้
อีสายหวยนี่
เอาก็หม้องมันเน่าก็เอาออกแหน่เนาะเออกะสิเอาหม้องมันเน่ามาให้เมียกินคัก
กินน้ำหมอเน่าเหรอเจ้า เชียร์กันเนาะ
เว้าเก่งพี่เยาว่าซั่นอย่ารำคาญกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว้ายตะกี้มันบ่ปากพี่น้องตะกี้บ่ปากไม่เรื่องผัวเว้าซุมื้อนี่ผัวบ่ได้เว้า
หอมแก้มแทนที่รักกันมาได้บ่
เฮ้ย เฮ้ย ในกล่องข่อยขึ้นรอเลยฮะ
อี
สมกับสมกับเจ้าวะ
โอ้
โอ้ในกล่องขึ้นรอเลยละ ไปเฮ็ดอีหยังมาละ
อี
หนาคือใส่ละใส่หยังวะ
กล่องมันสวยหรือเปล่า
ฮะ
สะดุดสะดุดสะดุดบ่ค่ะ เพิ่นว่าสะดุดว่าซั่น
โอ้ยเฮ็ดได้บัดนี้
พี่น้องมากินบักม่วง บักม่วงสุกคาต้น มะม่วงแรดสุกคาต้น
ขอความเห็นพี่น้องนะ
อืม ค่ะ
พี่น้อง
ค่ะพี่
ขอความเห็นพี่น้องในจักหนึ่งความเห็น เท่าที่พี่น้องกินมะม่วงมาในเกลือบ่นี่นี่พี่น้องว่าบักม่วงสุกพันธุ์หยังแซ่บที่สุด
มะม่วงหรอ
ฮะเจ้าว่าลองวะอ่ายาวมามองเรื่องเออลองนะ
คอยมา เป็นตาแซ่บแท้แซ่บอีหลีพี่น้องแบบหวาน ไล่โดนโดนเด้อคิดฮอดพี่เย้าพี่โอ๊ต
คอยว่าบักเฮ้ย
บอกเก่งคัก
คอยว่าบักม่วงอันนี้ปะ
พี่เยาสวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยอย่างพี่น้องบางเนี่ยแต่งหน้าตั้งแต่มื้อเช้าหน้าจนเยื่อมเบิดแล้วนะคะ
มึงคอยว่าบักม่วงสามฤดู
ไอ้ไม่น่านะ
คอยว่าบักม่วงสามฤดูเฮ้ย
อืมเขาไปไหนกัน
ไปใส่ดอลีด้วย
อ๋อก็เดี๋ยวห่างแห้งกันจ้ะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่งที่ล่ะถือขา ถือบอกเกอร์ขึ้นซ้อนท้ายรถไปเสยอันนี้ลุยละ
บ่สะดุดเด้อเพิ่นว่า
ฮะ
มันสะดุดจ้าว่าซั่น
ไม่สรุปอ่ะ
ภาพเสียงชัดบ่พี่น้องน่ารักทั้งสองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออเออ
อ๋อ
ฮะ
ตบเมียวะ
บอไรยุ่งไรยุ่ง
เจ้าของบ้าน
ไรยุ่ง
มะม่วงแรดแซ่บเขาจะว่าเจ้าของบ้านโอ้ยยังล่ะ
อ๋อ
โอ้ยขอยอ่านมาท่านพี่น้องมะม่วงแรดเขาจะว่าว่ามะม่วงแรดแซ่บนี่แหละมะม่วงอันนี้นะพี่น้องนี่
เออร่อง
มะม่วงแรดได้นี่
ว่าเออร่องแซ่บกว่าหมูรส
มึงพี่ล่ะ อุ้ยแบบ น่ารักค่ะคู่นี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบครับขอบครับ
ใกล้จะครบรอบวันแต่งงานเราแล้วนะจะซื้ออะไรให้เมียนะ
เอา คือมีแต่ซื้อให้เมียเถอะเนาะยามใดก็ซื้อแต่ให้เมียเถอะ
เอาก็ครบรอบแต่งงานก็ต้องให้ของขวัญเมียตัวเนาะ
อ๋อมีแต่ข่อยที่แต่งเจ้าบ่แต่งกับข่อยติ
กินไปเลย
ก็คือบ่ซื้อให้ข่อยแต่ติเจ้าอ่ะ ฮะ
มหาชนกค่ะแสบหอมเขาจะว่าแม่นบ่พี่น้อง
เออแม่นอยู่พาชอบก็แซ่บ
ป้าดแม่ยุ่ยคือสิ่งมอไซค์แท้จ่ายเก่งๆเพิ่น
<laughs> นี่ลุย
เพิ่นสิไปบ้านแพ้วผ้าบ่จักค่ะเพิ่นให้พี่หญิงไปส่งเมื่อกี้นี่
จ้า เจยุย
เพิ่นขับผ่านไปแล้วนะคะเมื่อกี้นี้น้ำดอกไม้จ้า
แม่นครับนางไปครับแซ่บ ถามมาดู
เย้าว่า เย้าว่าถ้าสุกแล้วเนี่ยแซ่บเบิดสุพรรณนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเย้ามักตัวนี้เพราะว่าเนื้อมันจะแน่นเนื้อมันจะแน่นแล้วก็มันจะหวาน
บ่เด้อ สุกแล้วพันเนี่ยบ่แซ่บเลย
อ๋อฟานอันนี้พยา เฮ้ยในในกล่องจอคืออ้วนแท้
ใช่นี่บอกไปทั่วอะไร
อย่า
บอกไปทั่วอะไรเฮ้ย
อย่า ยังยืดขึ้นที่ล่ะ
บอกไปทั่วอะไรบ่อ้วนหรอก
ชัดแจ๋วอาจเป็นบางพื้นที่มั้งจ้าแม่นบอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อเปิดการมองเห็นในโอ๊ดเยาในเด้อค่ะลงคลิปไปคลิปได้ เอฟ ซี ก็ว่ามองบ่เห็นเพราะว่า เพจมันปองไล่ข่อยแหมพี่น้องเพจมันปิดกั้นการมองเห็นข่อย ได้ไปเฮ็ดจมูกบ่จ้าบ่ค่ะพี่น้อง
เจ๊เยงเจ๊เยง
โอเจ๊หญิง เอฟ ซี ถามว่าได้เฮ็ดจมูกบ่
ไผ่
ข่อยเนี่ย
บัวครับผม
จมูกข่อยอีหยังพี่น้องแม่ปานนี้สิว่าเฮ็ดจังได๋
เอาเอาเอาข่อยเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวพี่น้องพี่น้องให้พี่น้องเดาดูว่าเฮ็ดบ่
ฮะอ่านได้ว่าเจ้าของดังโด่ง
เอาบ่แม่นพี่น้อง ข่อยก็ไปเสือมากันเนี่ย
อันย่ออยากเฮ็ดอยู่เด้แต่ว่าย่อย่านเนี่ย ที่จริงอ่ะอยากทำมากเลยนะคะอยากเฮ็ดแห้งจมูกนะพูดถึงว่าถ้าเฮ็ดจมูกมาจะสวยบ่พี่น้อง <laughs> จะสวยอยู่บ่เฮ้ย้
โอ ยมันงามคักเลยเฮ้ยชีวิตนี่เจ้าน่ะงามคักแล้ว
บ่พี่น้องอัน อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าย่านบ่ได้งามดอก ศาสตร์นี่คือถือว่าได้งามดอกเพราะว่าย่าน
เอามันงามมาเด้
บ่เห็นอีหลีจ้าบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปเลยถ้าบ่เข้าไป หน้าเพจแม่นบ่พี่น้อง
มันเป็นหยังปิดกันเหรอ
อู้พี่น้องข่อยละสั่งเพจมันปิดกั้นข่อยเสียงดังฟังชัดค่ะพี่โอ๊ตพี่ยอน่ารักติดตามอยู่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
มื้อนี้บ่บ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องก็เลยบ่ต้องเฮ็ดดอกงามแล้ว เอฟ ซี ว่าแม่นบ่พี่น้องอุ๊ยขอบคุณค่ะ
เรียนอะ
ได้กินหรือยังเนาะ พี่น้องไม่กินบักม่วง
แม่ยาก็บอกว่า
พี่ยาวสวยแล้วไม่ทำค่ะมาต้องเฮ็ดก็จะว่าสวยแล้ว
บ่ต้องเฮ็ดแล้ว แม่ยาก็บอกว่าบ่ต้องเฮ็ดแล้วงามแล้วแม่ยาว่า
มันเป็นย่านเบิดเงินติ
โอ้ยเยอะใบไง
แม
เฮ็ดดัง่
บ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดดอกจ้าสวยแบบธรรมชาติดีกว่า
อู้ยุงหลาย
ในหน้าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างเลยพี่น้องเพราะว่าข่อยบ่กล้าเฮ็ดข่อยย้าน
อืม
ข่อยจัดแต่ฟันนี่ล่ะอย่างอยู่บ้านพี่ยาวติจ้าแม่นค่ะตอนนี้ตอนนี้อยู่บ้านเยาเองนะคะนี่ไงคะ อยู่บ้านเยาล่ะพี่น้องนี่ ไม่มีใครอยู่ มีแต่อันมีแต่ออเดอร์แจ้วนั่นล่ะค่ะสิแพ็ค
ยุงหลาย
หกแห้งเด้อเฮียนน่ะพี่น้อง
ยุงหลาย
พี่น้องมากินบักม่วงน้ำกันค่ะบักม่วงแรดสุกคาต้น แบบเป็นน้ำแซ่บแบบเป็นน้ำหวานละ อืม หวานอีหลีพี่น้องกินกับข้าวก็สิแซ่บเนาะ หวานมากนะคะสวยแล้วล่ะจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ว่าแล้วนะมากินนะ หุ่นก็ดีพ่อๆแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยังแม่นบ่พี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้อ้วนแห้งพี่น้อง น้ำหนักบ่แม่นจะห้าสิบสี่แล้วบ่ค่ะบ่ได้ชั่งโดนแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของอ้วนขึ้น อ้วนบ่
จมูกเสริมเติมแต่งคิ้วมือสิบนิ้วเจ้าใส่แหวน
โอ้ยจักสิมาล่ำอีหยัง
<laughs> เอากระจมูกเสริมเติมแต่งคิ้วแล้วมือสิบนิ้ว
ฟันให้แน่น่ากิน
โอ้ยพุทธเดียวไปคือล้างมือแล้วมันหันนี่
แต่จมูกก็สวยอยู่แล้วนะแม่นบ่พี่น้องสวยอีหยังเบิ่งเนี่ยแม่ว่าซั่นพี่น้อง ดังแมบดังแมบ คนสวยอยู่ที่ใจไม่ใช่ใบหน้านะคะแม่นบ่พี่น้อง
แม่นครับผมไม่น้องถูกโอ้ยบอกถึงพูดเลยบอกถึงชิ่งอะไร
<laughs> นี่แหละเอาพี่น้องมามากินบักม่วงนำกัน แบบหวานแบบยั่ว อืม อืม
ก็เป็นดังคำพญาโอ้โอ้โอ้ไม่บอกกู
ให้กิน มักปีเย้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นดังคำพญาที่เขาเจ้าว่าแล้วเนาะ ขั้นว่าน้องหักอายล่ะให้มือนตาใส่น้ำเจว
อืม
ขั้นว่าแสบเจียวเจียวล่ะกระซังแล้วก็ตาเจ้า
โอ้
<laughs> แม่นบ่
หาที่ตีกำลังดีกำลังเต็งตึงว่าซั่น
ฮะ
<laughs> หุ่นโอ้น้ำหนัก เต็งตึงแบบเต็งตึงแบบจะบ่มีเสื้อผ้าใส่แล้วจังซี่บ่พี่น้อง
หวานยุ่งกัด
อืม
เอาล่ะไปลองนะ โดนแล้ว
แซ่บหวานอีหลีพี่น้อง
โอเคครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณคุณดูทุกทุกท่านเลยครับผม
ระวังตีนเด้อว่าซั่น
โอ้ ระวังตีนเด้อพี่น้องวะ
เอาคือสิวางซั่น
เอากันเลยเอา กับข้าวมายามกันเลย
โอ้
ระวังตีนเจ๊ยาวพี่น้อง
คำพญาบ่
โอเคพี่น้องฉีล่าไปพี่น้องนะมันคำมาแล้วบ้านแล้วเหมือนแล้วแล้วแพ็คอ่าแพ็คของ
เพราะว่าเราจะฟ้าวไปแพ็คของ
ยุ่งก็เริ่มกันแล้ว
เพราะว่า ป้าเสีย คือยกขวดแต่จ้า กินแต่น้ำโคกพี่น้องบ่แม่นอ้วนย้อนหยังเด้พี่น้องฮู้ว่าเพิ่นมีพุงย้อนหยังย้อนเพิ่นกินแต่น้ำโคก
อืม
บอกบ่ฟัง
อืมแฮกแต่เนาะได้ที่ได้ขี่วินวิบากไม่ใช่วิบากอะไรเนาะ
จังหน่อยเฮาก็สิเดี๋ยวเราจะได้ลาไลฟ์สดแล้วเพราะว่าเอาไว้ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นจะไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องรอชมคลิปเก็บเห็ดนะจ๊ะเก็บเห็ดยั่วๆแม่นถ้าถ้าเห็นเห็ดปวกแบบหลายๆแบบเต็มโพนจังซี่
จ้า ห่วยก็เห็นนี่ไรสวยเลยเบิ่งรถเขาเห็นไรสวยเลยเบิ่งเลย ไรสวยเลยเบิ่งเลยเตรียมเตรียมเลยดีพี่น้อง
ข้อยสิไลฟ์สดเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งโลดแบบไปเก็บเห็ดนำกันโลดจังซี่นะพี่น้อง
อืม
คือก็เฮาก็จะปิดไลฟ์สดแล้วเพราะว่าเฮาจะได้แพ็คออเดอร์แล้วนะคะเพราะว่าออเดอร์เยอะมากนะคะ
จ้า
ไลฟ์ตอนแพ็คของนำ บ่ได้ติจ้าว่าซั่น
<laughs> เดี๋ยวสีได้อีกทีนึงก็ได้พี่น้องตอนเอาของมาเนาะเอาเกียร์มาจากบ้านเนาะยังไงเนาะ
กินโคกเหมือนน้องมากี่เมียนพี่น้องนี่ละผู้พาลูกกิน
พอกับลูก
รอรอจ้าสิถาเบิงเด้อเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่ขอให้มันหมานนะคะสาธุจะได้ถ่ายคลิปไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งตอนเก็บเห็ดปวกแบบเต็มโพนจังซี่นะพี่น้อง
ครับผม
อยากเห็นหลายๆอยู่เด้แล้วก็มาไลฟ์สดให้พี่น้องเก็บน้ำเก็บน้ำกันจังซี่นะกิ้มกิ้มไปที่ระดอกน้ำกันจังซี่นะกิ้มเป็นตะเบิงเนาะ
จ้า
มันก็สิแก้คักไงเดี๋ยวนี้ สักทีเกียร์กันยังผู้หายอะไรกันดอก
เฮ้ย ผู้หายว่าสั่นก็คือว่า
เดี๋ยวจะไปอันแพ็คของเลยอ่ะพี่น้องเพราะว่าออเดอร์รัวมากนะจ๊ะ
โอเคครับผมพี่น้องไลฟ์สดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับแล้วก็ โอ๊ดเยาว์ ชาแนล แฟนเพจนะครับพี่น้องครับจังใดก็ได้เนาะ
แล้วก็ช่องน้องมากกี้ชาแนลด้วยนะคะ
จ้าโอเคเจอกันใหม่อะไรหน้านะครับผมไรนี่ไล่ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ